ตรงนี้ก็ได้มั้ง
แน่นอนเนี่ยไปแล้วเนี่ย
โอเค
อันอันนี้ออกไหมไม่ต้อง
ออกครับ
เอา
ก็ได้นะ
ออกครับออกครับ
ออกเอาออกไงโอเคได้เลยค่ะ
ไปแล้ว
นะ
ก็เดินผ่านเนาะพี่เนาะ เราเราอยู่ซุ้มอะไรไม่รู้เนี่ยเขาเรียก
วิสาหกิจชุมชนปลูกสมุนไพรเหล่านาดค่ะเป็นของหน่วยงานเกษตรส่งเสริม
วิ อ่าที่มันมีพืชผักตรงนี้นะคะเดินเข้ามาข้างในเรามาเจอซุ้มที่น่าสนใจ
ใช่ค่ะเกษตรพอเพียง
เนี่ยค่ะเป็นสมุนไพรใช่ไหมคะพี่พี่อะไรนะ
ใช่ค่ะเป็นสมุนไพรวนิดาเซฟฟิลค่ะ
อ่าเฮ้ยเป็น ต่างชาติสองสัญชาติเหรอเซลฟิล
อ่าเป็นแฟนเป็นอเมริกาค่ะ
อ่า โอเค
อ่า
ทำไงถึงได้มาทำตัวนี้อ่ะพี่
อ๋อพอดีลูกสาวตอนที่เขาเป็นเชื้อราเพราะว่าเลี้ยงแมวระบบปิดเป็นเปอร์เซียแล้วทีนี้ไม่ไม่ให้น้องออกข้างนอก
ค่ะ
ก็เลยนอนด้วยกันกับแมวทีนี้ลูกสาวเขาผิวมันใสอยู่แล้วใช่ไหมคะ
อ่า ค่ะ
แล้วแล้วน้องเขาเป็นเชื้อราแมว
อ่ามีตุ่มขึ้นมา
จ้ะ อ่าเป็นเป็นเหมือน เหมือนเกลื้อนนะคะแต่ว่ามันจะเป็นเป็นในแนวเกลื้อนกากที่ที่
อ่าอ่าอ่า
ลองลองจากสวัสดไอ้งูสวัสดอ่าประมาณนั้น
อ่าอ่าอ่าคือถ้าไป search เชื้อราแมวนี่มีเลยอ่า
ใช่ค่ะ อ่าทีนี้ว่าเป็นคนที่ไม่ชอบสบู่ก้อน
ค่ะ
ชอบอาบสบู่เหลวอยู่แล้วก็เลยอ่าลองลองหาสมุนไพรใกล้ตัว
อ่าฮะ
แล้วก็มาได้เบสสบู่ที่ร้านเคมีภัณฑ์
อ่า
น้องเขาแนะนำบอกว่าเป็นเบสที่อ่อนสำหรับเด็กด้วย
ค่ะ
ก็เลยมาทำ
ทำเองปรุงเอง
ปรุงเองหาสมุนไพรเองใช่ค่ะ
บรรจุภัณฑ์เอง อันนี้ได้แบบว่าเป็น
อันนี้ก็คือได้เลขจดแจ้งแล้วพัฒนาไปถึงได้ทุนจากมมส
อ่า อ๋อ
ทีนี้ด้วยฟาร์มที่เราอยากได้สมุนไพรมาทำเป็นนวัตกรรมร่วมกับรังไหม
ค่ะ ค่ะรังใหม่นี่เป็นของ
ทีนี้ไหมมันแพง
ค่ะ
เฉพาะตัวนี้โลสองพันสี่ทีนี้ก็อ้าวในเมื่อเราก็สมัยเด็กเราก็เคยทำก็เลยเลี้ยง
อ่า ค่ะ
ตอนนี้ก็เลยฝึกลูกที่เป็นลูกครึ่งเลี้ยงไหมควบคู่กับการเรียนภาษาอังกฤษให้มันไป
ค่ะ โอ้
อีสานกับ อันนี้เขาเรียกว่าเอ็นอินเตอร์
สองภาษาสามภาษาเลย
ให้มันได้อย่างนี้เลยค่ะนี่
เออให้น้องเป็นพรีเซนเตอร์
อันนี้ก็เลี้ยงเองใช่ค่ะ
เออ
แล้วพอน้องใช้ตัวนี้รู้สึกว่าประมาณ จากที่แผลน้องแดงๆมันเป็นวงใช่ไหมคะ
ค่ะ
อ่าก็เลยเริ่มแห้งเข้าแห้งเข้าก็เลยอ่าโอเคในเมื่อน้องผิวหาย ก็เลยลองให้สระผมแต่ด้วยความที่เบสมันสำหรับผิวไม่ใช่สำหรับผมเนาะ
อ่าฮะ ค่ะ ค่ะ
เบสคืออะไรครับ
เบสสบู่เป็นเป็นตัวทำหัวเชื้อค่ะหัวเชื้อที่ที่ทำให้มีฟองทำให้อ่า
หัวเชื้อ อ่าหัวเชื้อ อืมอืมอืม
ดีต่อผิวอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ
อ่าแล้วก็สารชะล้างเนาะ
อ่า ค่ะ
ทีนี้หนูก็เลยเอา ผสมเป็นใช้สมุนไพรในพวกนี้
ปรุงสูตรขึ้นมา
ปรุงสูตรอีกสูตรหนึ่ง
ไปเอามาได้ยังไงครับสูตรที่คิดขึ้นเอง
ค่ะ
คิดขึ้นเองคิดคิดว่าประมาณว่าไม่ไม่ฝันแต่ว่าเหมือนเหมือนมีอะไรบางอย่าง
ฝันถึง ฝันเหรอ
อ่า
ที่เราให้ไปจับตัวนั้นมาใส่ตัวนี้มากกว่า
ไอ้คำว่าอะไรบางอย่างมันมายังไง
หนูไม่
คุณธรรมบุญจริยธรรมสิ่งที่ทำดีมา
นุก
มันแก้ปัญหาไม่ได้
พี่เป็นสายสมุนไพรอยู่แล้วเนาะ
สายสมุนไพร
มีความรู้ด้านสมุนไพรอยู่แล้ว
ใช่ก็เรียน
เออต้อง
อ่า
แพทย์แผนไทย
ฉีกเวลาถามต้องฉีก
อ่า
อ๋อโอเค
เออ
อ่า
แล้วหนูตัวหนูก็เรียนแพทย์แผนไทยแล้วก็ปู่ย่าตายายก็ทำสมุนไพรอยู่แล้ว
อ่า อ่า
อ่าแล้วแล้วยายน่ะก็คือเป็นเป็นหมอตำแยเนาะ
อ่า
อ่าเขาก็เลยสอนเรื่องพวกนี้มา
อ่า
ทีนี้พอพอเอามาทำเป็นแชมพู แล้วน้องหายแล้วผมปัจจุบันนี้น้องก็เกิด
ค่ะ ไม่มีไม่มีตุ่มไม่มีเชื้อราแล้วอ๋อแล้วนี้ขายดีไหมพี่หมายถึงวงกว้างไหมมีจำหน่ายที่ไหนอะไร
ไม่ไม่มีเชื้อราไม่มีอะไรแล้วใช่ค่ะ อ่า วงกว้างก็
พอเสร็จปุ๊บพอลูกหายก็เลยไปคุยให้กับใครฟังเนาะเมื่อกี้นี้
ยังไง เออ
อ่าก็คุยกันให้กับเกษตรตำบล
เพราะว่าใช้ที่บ้านกับใช้กับชุมชนมันใช้กับคนอื่น
อ่า
ใช่
มันไม่เหมือนกันมันจะต้องมีแนวทาง
ค่ะ อ่าทีนี้เกษตรนุ้ยที่เกษตรตำบล
ค่ะ
เขาเป็นอ่าเขาเรียกว่าอะไรมันเหมือนสิวที่ตามหลังเนาะ
เขามาหาเราหรือเราไปหาเขาครับ
อ่า
วันนั้นรู้สึกว่าจะอบรมกันเรื่องแปลงใหญ่เกษตรแปลงใหญ่ก็เลยคุยกับเพื่อนอย่างนี้แต่เกษตรนุ้ยก็เลยได้ยินบอกอ่ะพี่พี่วนิดาเอามาให้หนูลองใช้หน่อยก็เลย
เกษตรนุ้ยนี่อยู่ที่ไหนตำบลอำเภอ
อยู่ตำตำบลดอนหวานค่ะก็คืออยู่ในในตัวของอำเภอเรานี่แหละแต่ว่าดูแลตำบลเรา
อ่า เกษตรอำเภอ อืม ค่ะ
ทีนี้ก็บอกพี่แมวลองเอามาใช้หน่อยอ่าทีนี้ก็ลองเอาให้
ค่ะ
แกใช้ดูแกเลยก็ประมาณสี่ห้าวันแกโทรมาหาพี่แมวขอสั่งแพคเกจจิ้งแบบนี้หน่อยได้ไหมเอาสูตรนี้เลยแล้วทีนี้ปัจจุบันนี้ก็คือหาย
อ่า
พี่นุ้ยแกจะเป็นผิวออกจะไม่ไม่ใช่คนผิวขาวแต่จะมีมีมีความคล้ำมีความ
มีสิว
ก็คือมีปัญหาด้านผิว
สิว
อ่า
ใช่มีปัญหาเรื่องสิวสิวข้างหลังทีนี้ปัจจุบันนี้หายแล้วแล้วก็จะยังมีแผลเป็นหน่อยหนึ่งเพราะว่าเราไม่ได้ใช้สารที่สำหรับอ่า
อืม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 
อ่าให้ให้แผลเป็นหายเนาะแต่ว่าจะมีว่านหางจระเข้เสริมเพื่อให้ผิวมันนุ่มอะค่ะ
ตัวนี้คือส่วนผสมของนี่
ตัวนี้ อันนี้ว่านางคำใช่ว่านางคำจะเป็น
อ๋อว่านนางคำ
อ่าทำไมหนูชอบว่านางคำเพราะว่าตัวใหญ่
ค่ะ
ปริมาณเยอะแล้วก็สรรพคุณไม่น้อยหน้ากับ ขมิ้น
อ่า
อ่าใช่ปลูกง่าย
คล้ายๆ
คล้ายๆว่านชักมดลูก
คำ เออใช่ค่ะ
แต่ว่าเนื้อนวลของเขาจะออกเหลือง
ค่ะ
นี่พี่
อ๋อเป็นสี
อันนี้คือใน
ดมดูนะ
เหลือง
ส่วนผสมที่ทำไหมฮะ
อันนี้จะใส่บ้างนิดหน่อยแต่ว่าตัวหลักจะเป็นขมิ้น เพราะว่าตัวนี้ทำไมถึงเน้นขมิ้นอ่าเป็นของเกษตรส่งเสริม
อ่า
ก็เลยจะให้ให้โชว์หลายๆตัว
อืม ค่ะ
เพราะว่าจะให้ อยากจะฝึกให้เด็กนักเด็กรุ่นใหม่เนาะ รู้คุณค่าของสมุนไพร
พอคุยกับพี่นุ้ยแล้วยังไงต่อ
อ่าพี่นุ้ยก็เลยบอกว่าพี่แมวลองจดวิสาหกิจ ก็เลยบอกว่าไม่ชอบไปอย่างนั้น
มันคืออะไรอ่ะ
วิสาหกิจชุมชน
วิสาหกิจชุมชนก็คือเหมือนบริษัทแต่ว่าในในการร่วมมือกับชุมชนในในหมู่บ้านตัวเอง
กับหน่วยงานรัฐ
อืม
กับหน่วยงานรัฐแล้วก็เวลาสมมุติว่ามี
ก็ส่งเสริมคนในกลุ่มชุมชนนั่นเองภูมิปัญญาท้องถิ่นอะไรแบบนี้เนาะ
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะประมาณนั้นค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นของกินของใช้ของอยู่ในชุมชนเนาะ
ใช่ อ่าทีนี้ก็เลย อ่าหัวหน้านุ้ยก็เลยบอกว่าให้ร่วมร่วมกันเจ็ดคนขึ้นไป
ค่ะ
ก็เลยรวบรวมสมาชิกได้สิบกว่าคนก็เลยมาจดวิสาหกิจ
อ่า
อ่าแล้วทีนี้ก็พอพอเราทำไปแล้วก็รู้สึกว่ามันจะมีไอเดียมาเรื่อยๆว่าเออชุมชนต้องมีส่วนร่วมในการปลูกสมุนไพรในการ
อ่า
อ่าวิเคราะห์ช่วยกันว่าจะไปทางไหนต่อ
ค่ะ ค่ะ
ทีนี้ก็เลยบอกว่าอ่ะ บางคนเขาไม่ชอบสบู่เหลวเขาบอกว่ามีสบู่ก้อนไหม
อืม
อ่าทีนี้ก็เลยมา
นี้
ด้วยความที่พ่อเขาไปทุ่งนาบ่อยเนาะ
ค่ะ
บอกคันพามาหาหมอแล้วแล้วคนแก่ไม่ชอบฉีดยา
อ่า
ก็เลยบอกอ่าถ้าไม่ชอบฉีดยาเดี๋ยวลองทำให้ดูก็เลยลองผสม
อ่า ก็คือสูตรเดียวกันแต่เปลี่ยนเป็นก้อน
สูตร เปลี่ยนเป็นว่านนางคำแทน
อ๋อไว้นั่งคำ
เพราะว่าตัวนี้จะเป็นขมิ้น
ค่ะ
ขมิ้นประมาณเอาตีใส่เปอร์เซ็นต์สมมุติเนาะประมาณ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ ขมิ้นแต่แต่ใช้ตัวนี้แค่
ค่ะ
หนึ่งเปอร์เซ็นต์
อ่า
ตัวนี้นะ แต่พอมาใช้กับตัวนี้ก็คืออันนี้จะเยอะกว่า
อืม
แต่ว่าอันนี้ก็จะเสริมเพราะว่าสรรพคุณของเขาก็คือลดการอักเสบแล้วลดผื่นคันอยู่แล้วอ่ะทีนี้หนูก็เลยบอกว่าอ่ะเอาว่านางคำมาลองทำเป็นสบู่ดูซิจากที่ตัวเองเนาะ
ค่ะ ค่ะ
ออกแดดบ่อยแล้วก็จะเป็นฝ้า
อ่า
ฝ้าแล้วก็สิวอักเสบจะเป็นเม็ดใหญ่ๆแต่ว่าจะไม่ใช่เห่อทั้งหน้า
อ่าฮะ
ทีนี้ก็เลยอ่ะลองลองใช้วิธีการล้าง
ค่ะ
แล้วก็ซับให้แห้งแล้วก็ตรงสิวที่มันอักเสบหนูก็แต้มไว้เลย
อ๋อ เอาสบู่ตรงเนี้ยมาแต้มไว้
ใช่
อ๋อ
ตอนแรกหนูก็ว่าเอ๊ะมันจะได้ไหมก็เลยลองดู
อ่า แล้วยุบ
ยุบทีนี้ก็เลยมีไอเดียว่าเออต้องไปต่อแล้ว
อืม อ่า
อ่าทีนี้เลยมันมีโครงการโครงการหนึ่งที่ทางสวพ
ค่ะ
สวพที่ส่งเสริมพืชสวนเนี่ยออกไปอบรมของจังหวัดเรานี่แหละ
ของของจังหวัด ค่ะ
ออกไปอบรมทีนี้มีอาจารย์ท่านหนึ่งที่มาสอนเกี่ยวกับการตลาดนี้แหละ
ค่ะ
กับออนไลน์ก็เลยเล่าให้เขาฟังเขาเลยเอาไปให้เพื่อนที่สวิตเซอร์แลนด์ใช้
อืม ค่ะ
พอดีเขามาเที่ยวเขาเป็นสิวอักเสบที่หลัง
ค่ะ อ่าฮะ
เขาเลยไปลองใช้เขาเลยบอกว่าผมอยากจะทำงานกับคุณได้ไหม
ค่ะ อ่า
โดยที่ผมจะเอาไปเปิดที่ร้านนู่นเพราะว่าเขามีร้านเกี่ยวกับผิวพรรณเด็กอยู่แล้ว
ค่ะ อ
แม่และเด็กื
ม อืม
เขาก็เลยมีไอเดียว่าจะให้เราพัฒนาไปสู่สวิตเซอร์แลนด์
ขั้นตอนถึงไหนแล้วคะตอนนี้
ตอนนี้กำลังอยู่ในโรงงาน
อ่า
อ่าแล้วก็เป็นสมุนไพรอันนี้ก็จะเป็นพวกหลักๆเลยก็จะเป็นตัวนี้
อ่า
อ่าแล้วก็มันจะเป็นพี่เห็นแป้งพม่าไหม
ค่ะธนาคาร
ก็คือธนาคาแล้วก็มันเป็นต้นบ้านเราก็มีเยอะแยะแต่เพียงแต่ว่าชื่อของเขามันธนาคาใช่ไหมคน
อืม อ่าดัง
มีชื่อ
ไม่รู้จัก
ดังขึ้นชื่อ
บ้านเราเรียกต้นตุมตัง
ตุ้มตาล
รู้จักไหม
ตา
ตุมตัง
ตุ้ม
เออก็คือที่บ้านเราเยอะแยะ
อ่า
พืชกินหรือพืชยังไงอะฮะ
มันเป็นหนาม
ลอ
ไม่ไม่เคยเห็นเหมือนกันเนาะ
เป็นเป็นต้นเป็นหนาม
มันเกิดคือเขตพื้นที่
มัน ภาคอีสานอยู่
ภาคอีสาน
อ่า
เอาเอามาทำอะไรคะ
ทำเป็นแป้ง
อ่า
ทำเป็นแป้งแล้วก็เห็นพม่าเขาทำไหม
อ่าตา
ฝ้าเขาจะไม่มี
อืม
หนูก็เลยบอกเออพม่ามันใช้ได้
อ่า
ลองมาทำดูสิหนูก็เลยให้พ่อไปตัดมา
ได้ อ๋อ นอกจากมีความรู้เรื่องเนี่ยที่เรียนรู้อยู่เนี่ย
อ่า
ค่ะ
ครับ เรียนมากี่ปีอะไรยังไงอะฮะ
เรียนปีครึ่งแล้วค่ะ
โอ้
อ่าแต่ว่าเป็นคนชอบหาสมุนไพรนู่นนี่นั่นมา
แล้วก่อนหน้านี้ทำอะไรอะครับ
เมื่อก่อนเอาเอาแรกๆเลยก็คืออยู่บ้านเฉยๆ
อืม
นึกก่อน